สบายดีบ่ลุง
เครื่องทาสี
พบพ้อกับช่องบ่ลุง
ทา
ตอนนี้
สบายดีพ่อแม่ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง
เดินทาง
ไปที่สุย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 
เมืองจำพรนั่นเองบ่ลุงเอ้ย
เอ๊
อืม
เปลี่ยนบรรยากาศ จากบ้านก็เข้าในเมือง เส้นทางลาดยาง
เด้อ อ๋อ
เส้นทางลาดยาง
อืม ครั้งแรกที่เคยไปบ่ลุงเอ้ย
ตอนนี้เวลา
บ่ายโมง
สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
อ๋อ
ครับ ปั๊มตัวนี้เปิด
ช่วงตะกี้คือบ่เห็นเปิดเนาะเนาะ
อยากนอนกับพ่ออยากนอน คนขับรถเปลี่ยนกับบ่มี
อือ อ๋อ หลานก็อยากเป็นอยู่ครับบ่มี
มึงหยุดเลย
บ่กล้าขับบ่ลุงเอ้ยย้าน อายุยังบ่ถึงบ่ลุงเอ้ย
มึงอยู่
อือ กำลังไปโรงเรียน
อำมาลาเดี๋ยวสิไปเยี่ยมเขาที่สอง จะไปกับเจ๊เจี๊ยบ
ไปแล้ว
เจ๊เจี๊ยบก็จะออกรถ
อืม
ถ้าเบิ่งตอนอ่างซุยบ่ลุงเอ้ย
ออกรถยนต์แล้ว
อ๋อ
อำลาเสาร์ไป
สิไปเยี่ยมเจ๊เจี๊ยบ เจ๊เจี๊ยบเขาได้ ผัวรวย
การเดินทางครั้งแรกบ่ลุงเอ้ยที่ไกล
ติเฮ้ย
ต่างประเทศ
เอ้าแน่นั่นติ
เขาบ่ให้ถ่ายคลิปเขาฝากเงินมาให้ใช้อาทิตย์ละสองสามเทื่อ
อือฮึ
บ่ให้ ให้เลิกถ่ายแล้ว บ่
ว่าบ่อยากให้ไปไสบ่อยากให้ถ่ายคลิปแต่จักนางถ่ายบ่ได้
บ่อยากให้ เฮ็ด YouTube แล้วแม่นไหม
อืม
สำพอนางจึงสวยขึ้น จากเจนาพี
อู้
ผู้บ่าวกับผู้บ่าวกัปตันเครื่องบิน
บ้านโค
คนใส่
แล้วก็ลูกครึ่งไทย
เออ
ประเทศอิหยัง แคนาดา
เราก็สิเดินทางไปเวียงนั่นน่ะบ่เลย
เจ้าบ่เอาซะ เจ้าบ่เอาคนรวย ไม่เก็บอย่างเลย ว้า โอ้ย
อือฮึ
ตลาดแถวนี้แหละนี่ ต้องใช้ตลาดนี้นะ
คือว่าบ้าน
ตลาดบ้านขามเท่าวันอังคาร
โดย
ปกติ
อืม คือว่า
จะขายวันอังคารแต่คือเงียบว่ะ
บ่ได้ค่า
มีแต่ร้านขายเสื้อผ้าร้านเดียวเนาะ อือฮึ คือว่าเทิง บ้านทุ่งหรือบ้านหยังเทิงไปเขาเจ้ามักเปิดตลาด
บ้านค้อ
อืม
บ้านพนบึก
สองทางเลยนะตาย
บ้านค้อโนนแยง
ทุ่ง ทุ่งบึกว่าคือว่าในเทิงหน่อยหนึ่ง
ดูถก
โดยอืม
บุก
อืม
อันสองอันสามอันสี่
ช่วงแต่กี้ยังว่าน้ำท่วมนะแถวนี้ เดี๋ยวนี้บ่มีนี่ สองสามปีขึ้นหลัง อืม มันท่วมเบิดลุงเอ้ย ทางก็จนแห้งใครแต่บ่ทันขุด
เดี๋ยวเขาเจ้ากำลัง
อ้าวเวลายังมีอยู่
หว่านกล้าให้นะ
เฮ็ดนาแซงบ่ลุงเอ้ย
ว่า ทางทางนี้ก็ไม่พอ
อืม
เตรียมทำนา
เพิ่นกำลัง หว่านกล้าดำนาแซงบ่หรือว่า ฤดูอันนั้น
บ้านดงดอกไม้ อยู่ในหันกับปั๊มน้ำมันอยู่ในนี้กับปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันหลายมาแถวนี้เนาะ
อือฮึ
สามหาวสี่ห้าหาวแล้วมึงนี่
ร้านก็เสือบไปหน่อยหนึ่งว่ะฮะ
ซุย ตรงลิงสิบ สี่กิโล
สุยลงเลงบ่เลย อือ
ซุย
เฮ็ด
หมักท่านวานนี่
ตีนไก่
อืม
เอาห่านโทรศัพท์นี่กันนี่ โอ้ย
อ่าฮะ กันเด้อ วิว อือฮึ บึกทุ่ง อ้าว พาเจ้าลุงเอ้ย น้ำก็เจ้า ไว้เฮ็ดนาแซงให้
จำนวนมาอย่างอันเขียว
ปลูกผัก
อ๋อ
มี
อืมอืมอืม วิวโคตรได้เลยลุงเอ้ย
แตงโม
จัด
โอ้ย <coughs> วัดป่า
อ๋อ
มิกะเยตา
อืม
กลายเป็นแม่น้ำนะ
น้ำมันสิท่วม ตะกี้มันเคยท่วมเลยลูก
จากทุ่งนากลายเป็น แม่น้ำ
เป็นแม่น้ำไปบัดนี้
เป็นแม่น้ำไปเลยบ่ลุงเอ้ย
ตกเลิก
อ๋อ
อยู่แถวนี้ก็สิมืด
อืม
บรรยากาศยามมื้อแลงช่วงแดดสิตก
ไปพายเรือนะม่วนอยู่
น้ำลมมันแรง
ทุกคน เรามาถึงนี่แล้วนะ แบบสีเดียวกันเนาะ
เป็นตาย้านนะ ส่ำกับน้ำไหลแท้ๆก็เป็นน้ำนิ่ง น้ำบ่ได้ไหลแต่มันเป็นคลื่น
กดสิ
อ่างน้ำสวย
ตอนนี้ มาถึง
เขื่อน
จุดหมาย อีกที่หนึ่ง ที่เคยมา
ดู อย่างกับคลื่นทะเล
เนาะ มันอาจจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
เอ้ากระทำอยู่นี่
อ่า อันนี้ก็บ่ได้ถือว่า
มีเรือเนาะเจ็ตสกีนู่นนี่นั่นเนาะ อ๋อทำไมเป็นคลื่นแบบนี้หรอ
บ่
สาเหตุที่เป็นคลื่นบ่แม่นว่าน้ำไหลเด้
มันลม
คือมันลมมันพัดแล้วมันตีตุ่มๆอันนี้มันสิเป็นบึงเนาะ
ลม
เขาเอิ้นว่าบึง
อ่างน้ำสุย
ป๊าดลมข้างนอกคือบึ้ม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 พูด
ปานนั้นบ่ให้น้ำให้ลมน้ำมันตีแรงเนาะลุง
เห็นบ่
ซุมผู้เขาเจ้าหาปลาน่ะคือสิบ่ได้หาดอกหาบ่ได้
เอออันนี้บ่ได้มีแผนขี่เรือตรงกลาง
โดย
บ่มี
มีแต่พวกซีดเบ็ดเนาะ เบ็ด
แต่บ่ฮู้ว่าน้ำเลิกส่ำใด
อืม
มันเป็นบึงที่ใหญ่
อ่า
แต่ก็ก็บ่ถึงกับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวดอกมันก็มีอันแบบแค่เป็นร้านอาหารเล็กๆ
ขี่เจ็ตสกีโตขึ้น
แต่ว่าด้านล่างนี่ก็สิเป็นอ่าหน้าปักแต่เขาเจ้าปีนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะนี่อันนี้จะเป็นร้านอาหารจะมีแค่จุดๆเดียว
โซนเป็นโซนเขาก็สินั่งแนมเบิ่งเฮา
เป็นโซนร้านอาหาร
อืม เขาก็สิให้เขามาก่อน
เออน้ำนะยังบ่ทันได้โบะเนี่ยมันยังมันยังตก
มันเพื่อนมาซื่อๆว้าย
เอาแม่นบ่
อืม
ก็เดี๋ยวว่าน้ำมันยังไหล
ผู้เป็นตาย้านกระดออุ้ย
มันเป็นแมทนะ
คลื่นนะเนาะคันแม่นอันขี่เรือคือขี่บ่ได้ดอก
อืม
มันจะเป็นรถบรรทุก
รู้สึกเป็นตาย้าน
อันนี้หม้องที่น้ำมันล้นและไหลลง
อ่า อ่างน้ำสุยพู้นลุงเอ้ย
โอ้
จุดเด่นที่คนมาเที่ยวหลาย
โอ้น้ำมันตีวันนี้วัยรุ่นคือบ่หลายวะ
ส่วนใหญ่ก็แถวแถว
ตอนแรกคนมันหลาย
แถวเขตบ้านเราก็เคยมามาเล่นก็บ่ได้มีหยังมากมายดอกแต่ว่า
เจอกันข้างหน้าท่านผู้ชมเจอกันข้างหน้านะโอเคสวัสดีเดี๋ยวคุณไปพาสปอร์ตอาดสะพังทองอันนี้นะ
แซนมีตลาดอยู่ไส
ตลาดอยู่ข้างหน้า
น่ะ
อ่าเขามาซ่อม
ขนาดว่าอยู่ในตัวเมืองรถก็สิแล่นประมาณนี้นะเพราะว่ารถลาก็บ่ค่อยหลายก็สะดวกสบาย
สิหลายแต่ยามมื้อแลงเขาจะเลิกเวียกเลิกงาน
ยามแลงกับยามมื้อเช้า
กับรถส่งสินค้าทางหลังอะไรเห็นบ่รถไถก็มีบาด
ส่วนใหญ่มีแต่รถบรรทุกนั่นแหละ
รถวิลา
มันมาก เป็นเพราะรถไถคันนี้
ในใส่ตลาด
มันมากใส่กูนี่ ถ้าจอดฝั่งนี้ก็ได้แล้วว่าไอ้บอก
ฮะ
จอดฝั่งนี้บอก
เออบอนเฮาเคยจอดนั่นแหละ
ปีกไก่แย่ตามาเลย
อันนั้นนี่บ่แย่ตา
ข่าวว่าตลาดนะสาคร
เขาไปซื้อแนวกิน
แล้วแต่ จะเข้าก็เข้า
บัดเพื่อเขาเจ้า
หิวข้าวอยู่
อืม
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงแต่เช้ามากินข้าวเทื่อเดียว
เขามาจอดเขาเขา
สอดพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น
แม่
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วบ่ลุงเอ้ยฮอด อืม เรือนที่เรามาปัวเนาะลูก ปัวเรือนป้ามินี่แล้วบ่ ปัวป้ามินี่แหละ อืม ก็มาฮอดนี่บ่ลุงก็สิจบคลิปเนาะบ่ลุง อ่าลุงร่อนเว้ย จบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชมช่องบ่ลุงเด้อบ่ลุง ขอบคุณนะสบายดี